เรื่องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย การที่ศาลยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลยคืออะไร หลักการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย เป็นหลักสำคัญในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา โดยบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา 227 วรรคสอง ว่าศาลต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย ในกรณีที่พยานหลักฐานที่โจทก์นำสืบไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่าจำเลยกระทำความผิด หลักการนี้มีเป้าหมายเพื่อปกป้องสิทธิของจำเลย เนื่องจากโทษทางอาญามีผลกระทบต่อเสรีภาพและชื่อเสียงของบุคคล หากมีข้อสงสัยในพยานหลักฐาน ศาลต้องพิจารณาให้จำเลยได้รับการยกเว้นจากความผิด ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่เกี่ยวข้อง 1. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 125/2567 กรณีการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า โดยศาลยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย เนื่องจากพยานหลักฐานไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยรู้ว่าสินค้าเป็นของปลอม 2. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 1422/2535 คดีความผิดฐานฉ้อโกง ศาลพิจารณาว่าพยานหลักฐานโจทก์ไม่เพียงพอในการชี้ชัดว่าจำเลยมีเจตนาโกง ศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย 3. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5065/2545 คดีการนำเข้ายาเสพติด ศาลเห็นว่าพยานหลักฐานไม่สามารถชี้ชัดว่าจำเลยมีเจตนานำเข้าโดยรู้ว่าเป็นยาเสพติด ศาลจึงยกฟ้อง 4. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 832/2550 คดีการปลอมเอกสาร ศาลพิจารณาว่าข้อเท็จจริงที่นำสืบยังมีข้อสงสัยว่าเอกสารที่จำเลยใช้เป็นเอกสารปลอมหรือไม่ ศาลจึงยกฟ้อง 5. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2942/2560 กรณีการขับรถชนโดยประมาท พยานหลักฐานไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่าจำเลยกระทำการโดยประมาทจริง ศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย 6. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 734/2543 คดีการใช้เครื่องหมายการค้าที่คล้ายกับของผู้อื่น ศาลพิจารณาว่าเครื่องหมายการค้ายังไม่มีความแพร่หลายในตลาดไทย จึงไม่สามารถพิสูจน์ว่าจำเลยมีเจตนาเลียนแบบ 7. คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 911/2548 คดีการลักทรัพย์ในที่สาธารณะ พยานหลักฐานของโจทก์ไม่สามารถชี้ชัดว่าจำเลยเป็นผู้ลงมือกระทำผิด ศาลจึงตัดสินยกฟ้อง สรุป หลักการยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย ช่วยรับรองว่าการลงโทษทางอาญาจะต้องตั้งอยู่บนฐานของความแน่ชัดและปราศจากข้อสงสัย หลักนี้ไม่เพียงแต่ปกป้องจำเลยจากความผิดพลาดในกระบวนการยุติธรรม แต่ยังเป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความเป็นธรรมในสังคม ตัวอย่างคำพิพากษาศาลฎีกาที่กล่าวมา สะท้อนถึงการประยุกต์ใช้หลักการนี้ในสถานการณ์หลากหลาย โดยมีจุดร่วมคือความจำเป็นในการพิสูจน์เจตนาของจำเลย และความชัดเจนของพยานหลักฐาน ขอบคุณที่ติดตามรับชม